ถ้าอย่างนี้มันเพิ่มเพิ่มให้เกิดนิวรณ์เพิ่มให้เกิดกิเลสในทางที่จะซบเซา เป็นพวกโมหะ มากขึ้น ถ้าก็ทำให้มี โมหะเพิ่มขึ้นคล้ายๆส่งเสริมโมหะให้อาหารแก่โมหะ สนับสนุนแก่โมหะ มันก็เป็นคนที่ไม่มีจิตแจ่มใส เมื่อไม่ไม่มีจิตแจ่มใสก็ไม่เห็นธรรมะได้หรอก รู้ไว้เถอะว่า ถ้าจิตไม่แจ่มใสแล้วไม่มีทางที่จะเห็นธรรมะเห็นความจริงของ ธรรมชาติหรือของธรรมะได้ เพราะฉะนั้นจะต้อง ทำให้แจ่มใสสดชื่นแจ่มใสไว้เสมอเป็นฐานสำหรับรองรับ สติปัญญาที่มันจะเกิดขึ้น ความรู้แจ้งหรือสติปัญญามันจะเกิดขึ้นเฉพาะเมื่อจิตมันเหมาะสม คือสดชื่นแจ่มใสสมควรแก่ ความรู้สมควรแก่หน้าที่ของจิตนี่ รักษาจิตไว้อย่างนี้ ถ้านั่งมันง่วงก็ไปเดินซะบ้าง หรือถ้าแก้เรื่องอย่างอื่นไม่ได้ก็ไปอาบน้ำอาบท่า ให้มันดึงจิตกลับมาให้อยู่ในสภาพที่ผ่องใสอยู่ต่อไป นี่เป็นข้อที่สามว่า ชาคริยานุโยค ประกอบความเพียรของบุคคลผู้ตื่นอยู่เสมอ ไม่ใช่ไปอดหลับอดนอน อายุธุดงค์ตลอดเวลาไม่ไม่นอนเลยนั่นอีกอีกเรื่องหนึ่งนะอีกอันหนึ่งอีกข้อหนึ่งไม่ใช่ข้อนี้ ข้อชาคริยานุโยคนี่ มันหมายถึงจิตใจสดใสแจ่มใสอยู่เสมอ ถ้าจะเอาไปรวมกันก็ได้ถ้าสมมติว่าถือธุดงค์ ไม่นอนนะ เนสัญชิกังคังเนสัญชิกังคะ ไม่นอนก็ต้องไม่นอนอยู่ในจิตใจที่แจ่มใส ไม่ใช่ไปนั่งง่วงนั่งง่วงนั่งนั่งมึนชานั่งซบเซาอะไรอยู่ นี่มันกลายเป็นสองอย่างรวมกันทั้งชาคริยานุโยคและเนสัชชิกังคะ สมาทาน ไม่นอนแล้วก็ตื่นอยู่ด้วยความรู้สึกที่สดชื่นแจ่มใส แต่อย่างนี้มันทำไม่ได้ติดต่อกันไปเป็นวันๆหลายๆวันมันทำได้เฉพาะบางวัน ส่วนชาคริยานุโยคนี่ทำได้อย่างทุกวันติดต่อกันทุกวันเพราะว่าถึงเวลานอนก็นอน นอนอย่างมีสติสัมปชัญญะ ที่เขามักจะอธิบายควบคู่กันไว้ด้วยกันเสมอเรื่องนอน อย่างราชสีห์ สีหไสยานอนอย่างราชสีห์ มีเรื่องเขียนไว้ชัดอะ ในอรรถกถาก็มีในบาลีก็มี ราชสีห์ เข้ามาสู่ที่ที่จะนอนที่หน้าถ้ำหรือที่ ที่ลานที่หน้าถ้ำหรือว่าในในถ้ำ มันก็ กำหนด ที่ที่จะนอน คล้ายๆทำพื้นที่ให้ดี เดินวนไปวนมาวนไปวนมาก่อนแต่จะนอนทำพื้นที่สำหรับจะนอนให้เรียบให้ดีแล้วก็ กำหนดนะ กำหนดทิศทิศทางต่างๆทิศเหนือทิศใต้อย่างนั้นคล้ายๆเรากำหนดทิศเหนือทิศใต้ อะไรเป็นอะไรทางไหนไม่ กำหนดไว้ อย่างแจ่มแจ้ง ทางไหนเป็นต้นไม้ทางไหนเป็น หินเป็นทางไหนเป็นน้ำเป็น กำหนดอย่างนี้ด้วยและจึงนอน ถ้าเป็นเราเป็นคนนี่ ก็จะจะกำหนดที่นอนมันอยู่ตรงไหนอย่างไร ข้างซ้ายข้างขวาข้างล่างข้างหัวข้างเท้าเป็นอย่างไรกำหนด ให้รู้ เพื่อจะไม่งัวเงียเพื่อจะไม่ ไม่หลงลืม แล้วราชสีห์ก็นอน นอนตะแคงนอนตะแคง ข้างขวาคือเอาข้างขวาลง แล้วก็เท้านั่นก็เลื่อมกันพอสมควร ถ้าเท้ามันซ้อนกันมันก็อยู่ไม่ได้เท้าก็เลื่อมกันนะ มันพอสมควร ให้คำว่านอนตะแคงข้างขวานี่ ผมเข้าใจเอาเองเดาเอาเองว่ามันคงจะเป็นความรู้เรื่อง สรีรศาสตร์นะ ถ้าเป็นคนนอนตะแคงข้างขวาหัวใจอ่ะมันอิสระ มันไม่ถูกทับ หัวใจมันลอยตัวมันไม่ถูกทับเพราะว่าหัวใจมันอยู่ข้างซ้ายนะ มันก็ต้องมีประโยชน์ดีกว่าจะนอนข้างซ้ายถึงนอนทับหัวใจนะ วางมือราชสีห์ก็วางมือวางเท้าวางหางวางหัว ไว้ในที่ ที่กำหนด กำหนดไว้ อย่างนั้น กำหนดเม็ดกรวด เม็ดหิน ในในอรรถกถาใช้คำว่าหรดานเลยซ้ำไป คือกรวดสีเหลือง ว่าอยู่อย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็นอน หลับ พอตื่นขึ้นมา เห็นว่าอ้าว มือเท้าไม่ได้อยู่ที่เดิม หางหัวอะไรไม่ได้อยู่ที่เดิม ราชสีห์ก็ ด่าตัวเองว่า ชาติหมา ไม่ใช่ราชสีห์ซะแล้วนอนอย่างหมาซะแล้ว มันก็ด่าตัวเอง ที่นี่มันก็ ลงโทษตัวเอง ไม่ไม่ลุกขึ้น ไม่ออกจากถ้ำไปหากินไม่ไปลงโทษตัวเองนอนอีก ตั้งต้นนอนใหม่อีกเตรียมอย่างเดิมนอนใหม่อีก แล้ว กำหนดอย่างเดิมมันอีกแล้วก็นอนอีก พอตื่นขึ้นมาคราวนี้ เห็นว่า เรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยเหมือนเดิมหมด ก็ดีใจก็ดีใจ ลุกขึ้น แผ่สีหนาฏ ร้องบรรลืออย่างราชสีห์ แล้วก็ออกไปหากินออกไปหากิน เนี่ยใน คัมภีร์ ก็เขียนเรื่อง นอนอย่างราชสีห์ว่าอย่างนี้ ภิกษุก็อาศัยหลักเกณฑ์อันนี้นอนอย่างนี้ นั่นที่จะนอนดิ้นนอนยกขานอน ผ้าหลุดนอนอย่างนี้มันมีไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่มีไม่ได้ ถ้าจะประพฤติชาคริยานุโยค เมื่อนั่งเมื่อนอนเมื่อยืนเมื่อเดินก็ รู้สึกตัว เมื่อหลับมันก็ตลอดเวลาที่หลับมันก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมันพอตื่นขึ้นมามันก็เข้ารูปเดิมมันก็เหมือนกับรู้สึกตัวแม้เวลาหลับ ก็เรียกว่ามีสติสัมปชัญญะทุกทุกอิริยาบถ ผู้ผู้ประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ มันควบคุม ความเจริญแห่งกิเลสแห่งอนุสัยแห่งอาสวะ ลดปริมาณของอนุสัยของอาสวะลงเรื่อยๆ ได้ผลทำนองเดียวกับสองอย่างข้างต้นคืออินทรีย์สังวรโภชเนมตัญญุตา อันนี้เป็นชาคริยานุโยคให้ผล ผสมประสานกันดี ถ้ามีอินทรีย์สังวรดีจิตใจก็แจ่มใสผ่องใส ถ้ามีโภชเนมตัญญุตาดีจิตใจก็ผ่องใสแจ่มใส ถ้ามีชาคริยานุโยคดีจิตใจก็ผ่องใสแจ่มใส มันรวมกำลังกันทั้งหมดสำหรับจะผ่องใส มันก็เลยได้ผล อยู่ด้วยความที่ มีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา กิเลสจะเจริญงอกงามพลุ่งพล่านออกมาไม่ได้ เมื่อกระทำอยู่อย่างนี้ท่านว่าผู้นั้นปรารภ ให้ความสิ้นไปแห่งอาสวะ การเกิดของผู้นั้น มีการปรารภเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะ คุณสังเกตดูดีเลยเพียงเท่านี้เพียงหมวดสามหมวดนี้หมวดเดียวเท่านั้นนะ มันก็เป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะแล้ว ถ้าจะจริงหรือไม่จริงอ่ะก็ลองสังเกตดูตัวเอง ว่าเรายังมัวซัวซบเซาเราก็ฉุนเฉียวโกรธง่าย อยู่หรือไม่ ถ้ามันยังมีอย่างนั้นแล้วก็ต้องเสียใจให้มาก ถึงกับด่าตัวเองว่าชาติหมาอะไรก็ตามใจ มันจะได้เปลี่ยนแปลงเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา จะรักษาเครดิตหน้าของบรรพชิตหน้าของสมณะ ให้ดีที่สุดไว้เท่าที่จะทำได้ ถ้าสิ่งต่างๆมันเป็นไปแต่ในทางถูกต้องในทางดีเนี่ยเป็นไปในทางถูกต้อง ไม่ต้องสงสัย